สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านาซ่อมผ้าจะมาทำเสื้อตัวใหญ่ ให้เล็กเท่าตัวอย่างนะคะ เนี่ยเราก็พับ เสื้อที่เราต้องการจะเก็บไว้ก่อนเป็นสันทบนะคะ แล้วเราก็เอาตัวอย่างที่ลูกค้าให้มานะคะ วางลง ทบเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ขีดติ๊ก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 ไว้แบบนี้นะคะ ตะเข็บข้างชายตรงไหล่ เสร็จแล้วตรงชายนะคะ เราก็จะตัดเผื่อพับลา1นิ้วนะคะ พับ เผื่อผ้าออกมา1นิ้ว ส่วนด้านข้างเราจะเผื่อประมาณ1ตีนผีนะคะ1ตีนผีใหญ่ๆเพราะว่า แล้วแต่จากโพรงของแต่ละท่านนะคะ จากโพรงของเราเป็น4เส้นแล้วปรับไว้ตะเข็บใหญ่ก็เลยต้องเผื่อเยอะหน่อย ถ้าหากว่าเป็นเย็บแล้วก็โพ้งแบบ3เข็มนะคะ ก็เผื่อไว้ประมาณสักครึ่งนิ้ว ข้างมันดูไม่ตรงนะคะ ก็เจียนใหม่ ใช้สายตาเรานี้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็มาจับแขนนะคะ เอาด้านผิดออกมาวางคู่กันเข็มหมุดกัดไว้นะคะ แล้วเราก็เอาแขนตัวอย่างที่ลูกค้าให้มา จับให้เท่ากันนะคะ เอาด้านสันทบวาง ปลายแขนให้เท่านะคะ ตัวนี้เขาจะลดความยาวแขนด้วย แล้วเราก็ติ๊ก หัวแขนเราก็ติ๊กนะคะ ติ๊กไว้ว่ายาวแค่ไหน แล้วเราก็ขีด ถ้าเราขีดไม่ได้แบบป้าก็เอา ปากนกแก้ววางนะคะ แต่ป้าจะใช้สายตาดูว่าแขนมันเป็นลักษณะนี้ ลักษณะแบบนี้ก็วาดไปเลยนะคะ จะไม่ค่อยได้ ใช้กระดาษมาวางหรืออะไรอย่างเงี้ย พอได้เสร็จแล้วเราก็จับแขนนะคะ มาเช็คกับตัวเสื้อที่วงแขนที่เรา คว้านไว้แล้วนะเนี่ย เช็คจากไหล่ลงมาค่อยๆไล่แบบนี้ อย่าดึงแขนเสื้อนะคะ วางให้เป็นธรรมชาติ แล้วเราก็ไปโค้งกัน จากโค้งตัวนี้นะคะ ใช้4เข็ม 4เส้นนะคะ เข็ม2เข็มได้ จะเป็นด้ายฟูหรือด้ายเข็มก็ได้อีก2เส้น แต่ของเราใช้เป็นด้ายเข็มทั้งหมดเลย4เส้นนะคะ จะไม่ใช้ด้ายฟู แล้วก็ขีบกึ่งกลางแขนไว้นะคะ หาตำแหน่งลาย ให้โอเคนะคะ ถ้าเราไม่ได้ ทำตำหนิไว้ ถ้าจากโพ้งมันโพ้งแล้วผ้าย่นนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นผ้า เงาเงาแล้วก็เป็นผ้าเหมือนพิมพ์ลายนะคะ ข้างล่างจะเป็นสีขาวข้างบนจะเป็นมีสีสันเนี่ย แสดงว่าเป็นผ้าพิมพ์ลาย เวลาเข็มจักปักลงไปเนี่ย มันจะเป็นสีขาวโผล่ออกมานะคะ เราก็จะ ปรับด้ายให้หย่อนนิดนึง ได้เข็ม2เส้นให้หย่อนนิดนึง เวลาเราโพ้ง เราจะผลักชิ้นแขนนะคะ เข้าไปในจักร เราจะไม่ดึงชิ้นแขนนะคะ ส่วนตัวเสื้อเราก็ไม่ดึงนะ เราพยุงเฉยๆนะคะ เดินจักรไปผลักมือไปนะคะ แบบนี้ ทำแบบนี้สองข้างให้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ เข้าข้างเลย เข้าข้างเราจะเข้าจากปลายแขนก่อนก็ได้ หรือเข้าจากชายขึ้นมาก็ได้เหมือนกัน โค้งเข้าไปนะคะ ตรงตะเข็บ วงแขนแล้วผลักเข้าไปทางด้านชิ้นแขน เขาจะไม่ผลักมาทางด้านตัวนะคะ เพราะว่าเวลาคนใส่มันจะได้นูนสวย โทรศัพท์หน้าคว่ำเฉยเลย ขาตั้งไม่ดี พอเสร็จแล้วเราก็จะเอามาลานะคะ จากลามันจะมืดนิดนึง เพราะว่าอยู่บนบ้าน ไฟไม่มีใช้แสงจากหน้าต่างนะคะ เราก็พับลงไปประมาณ1นิ้ว พับเข้าไปข้างในนะคะ แล้วเราก็ใช้จักรลาเนี่ย วางตรงริมผ้าที่เป็น1นิ้วที่เราพับขึ้นไปเลยเหมือนเราเย็บนั่นแหละ แต่ว่าเราทำทางด้านถูกนะคะ จักรลามันจะ ปิดรอยเอง ข้างล่างอ่ะมันจะปิดรอยเอง จักรลาตัวนี้มันจะใช้สำหรับทำผ้ายืดนะคะ โดยเฉพาะ เวลาใส่จะไม่มีการขาดจะไม่มีการอะไรแล้ว ดึงยังไงก็ไม่ขาดนะคะ ได้ตัวนี้ พับเข้าแล้วเราก็เหยียบไปนะคะ ตีนผีจักรมันจะวางได้พอดีกับความกว้าง1นิ้วเนาะ เราไม่ต้องเอาอะไรไปกั้นนะคะ พอถึงตะเข็บเราก็ช่วยดึงนิดนึง เพราะว่าตีนผีตัวนี้เรา ทำไว้สำหรับลากุ้น เวลามาลาชายเรียบๆมันจะขึ้นตะเข็บหนาไม่ได้ เราต้องช่วยดูนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เสื้อที่เราแก้ไขประมาณนี้ ตัวบนนี่คือตัวอย่างนะคะ เราก็เอามาวางทาบกันอีกทีนึงว่าที่เราทำเนี่ยมันได้เท่าไซส์ไหม ถ้าหากว่ามันเล็กกว่าเราต้องไปรีดดึงนะ แต่ส่วนมากมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกถ้าเราทำแบบนี้นะคะ เนี่ยตรงชายเท่ากัน ความกว้างอกเท่ากันนะคะ ก็มีเท่านี้ขอบคุณจ้าไปแล้วจ้า